ตัดกี่ข้อ สองข้อ ไม่ใช่ผิด ผิดเจ้าหนู ไม่ไม่เอานี้ขึ้นบน เอานี้ขึ้นบน
อ๋อ
เออพอรถวิ่งไปทางนู้น
ไม่ไม่
เออโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว นาน เออ ไปโดนแล้ว อ่า
คนตายเลย บนเยอะชิบหายยายหานี่ เบรกหลังนี่ไม่มีใช่ไหม
ตั้งเลย เอ็มไม่เจอช่างกุยจัดให้แล้วเอ็ม นี่ ช่างกุยเปลี่ยนสเตอร์ให้นะครับนี่ของเจ้าเอ็ม เอ็มไม่ใช้เบอร์ยี่สิบแปดฟันเนี่ยเอ็ม โอ้ สิบสี่ยี่แปด มันไม่ห้อยเนี่ยเอ็ม ฮะ
ห้อยอะไรเนาะ
โอ้นอกุยเนาะ
ต้องแต่งนี่แหละ ต้องสิบสี่สามสิบ
เออ อ่าช่างกุยจัดให้นะครับเจ้าเอ็มอยากได้สเตอร์ยี่สิบแปดนะครับเอายี่สิบเก้าก็ไม่เอานะครับสามสิบไม่เอานะครับ ผลสุดท้ายนะครับได้เกียร์นะครับนี่กี่บาทครับผม อ่าตั้งให้น้องเลยอ่าช่างกุยจัดให้นะครับ เมื่อเจ้าเอ็มอยากได้สเตอร์ยี่สิบแปดฟัน อ่า โอ้ อ่าตึงเลย เจ้าฝีมือเจ้ากุยนะครับนี่ อ่า
คุณเร็ว
อ่าพอละมั้งแน่นยัง
อีก
เออ
ตึงเลย อีก น้ำมันหยอดโซ
เออเฮ้ยน้ำมันห่ยอดโซ่แน่นั่นน้ำมันเบนซินจะหยอดโซ่ได้ไงหนอเออแม่
อีกขวดหนึ่ง
เออ นี่ นี่ อ่าไปเอ็มลุย ขอบคุณครับด้วย นู่นขอบคุณครับเจ้ากุยด้วย เอออ่า ไอ้หนูน้อยไป โรงเรียนไม่ไปนะครับนี่บอกว่าปวดท้องวันก่อนบอกว่าปวดขา อ่า
วันอื่นบอกว่าปวดอะไร ปวดหัว
<laughs> ปวดเออปวดขาปวดท้องวันหน้าบอกปวดหัวเด้อดิเจ้าเอ็มนี่เออ ดูซ้ายดูขวาก่อนไอ้หนู ไปแล้วนะครับ เจ้า M เอื้องของผมนะครับ